สวัสดีครับ วันนี้ผมจะสอนเอาคลิปลง YouTube นะครับผม ผมจะสอนลง ก่อนอื่นเราต้องเข้าไปที่ Google นะครับผม เข้า Google แล้วจากนั้นก็ทำการเข้า Gmail ของท่านนะครับ ต้องมี Gmail เท่านั้นนะครับ ถึงสามารถเอาคลิปลง YouTube ได้ครับผม ท่านก็ต้องสมัครของ Gmail ของท่านให้เรียบร้อยกองผมสมัครเรียบร้อยแล้วครับ แล้วเราก็เข้าไปที่ YouTube นะครับผม นี่ช่างมัน นี่ครับ เมื่อเราเข้าที่ YouTube เราไม่ต้องเข้าอะไรมากมายครับ อันนี้ก็ช่างมันครับ นี่ครับ พอเราเข้ามาปั๊บเราก็ยังไม่ต้องกดอะไรมากมายนะครับ แล้วก็คลิกคำว่าอัปโหลดนะครับผม ก็อัปโหลดตัวชื่ออะไรพวกนี้ก็อย่างนี้นะครับ ก็คลิกตกลงไปนะครับผม นี่ครับ ใครจะอัดวิดีโอด้วยจากไอ้กล้องเว็บแคมนี่ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นภาพสไลด์เอานะครับ ภาพสไลด์รูปภาพใน YouTube เป็นภาพเคลื่อนที่เรื่อยๆครับ หรือว่าท่านใดจะต้องการตัดต่อวิดีโอก็คลิกที่นี่ครับ ท่านใดต้องการเลือกไฟล์ที่จะอัปโหลด ก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ไปที่คลิปของท่านที่ท่านอยากจะลงเอานะครับ ผมอยากจะทำคลิปอะไรดีเนาะ เอาอันนี้ดีกว่า นี่ครับ ก็คลิกที่ Open ไปเลยครับ แล้วก็รอสักครู่ เนี่ยครับ คลิปมันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆ แต่ก็นานหน่อยนะครับ บังเอิญก็อัดวิดีโอไปด้วย เอาคลิปลง YouTube ไปด้วย มันก็ค่อนข้างช้า ก็ลงชื่อพร้อมคำอธิบาย แล้วก็ตั้งหมวดหมู่เอานะครับ ว่าจะเป็นหมวดหมู่อะไรก็ แค่นั้นก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม ผมมา